โอเคฮะก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรามาอยู่ในเกม Ark Survival กันอีกเช่นเคยนะครับมาสำหรับวันนี้เป็น อี พี ที่สี่แล้วเนาะเดี๋ยวผมจะมาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวผมจะมาย้ายบ้านกันครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตอนนี้ผมก็ได้ทำการรื้อบ้านตรงนี้ออกแล้วนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าผมจะทำตรงนี้ไปเป็นบ้านชั่วคราวเนาะแล้วก็ตอนนี้ได้เวลาแล้วครับไปหาบ้านกันแต่ว่าก่อนอื่นเลยอะไรวะนะ ที่ผมย้ายก็คือเหตุผลนี่แหละครับมันมีสัตว์โหดๆเกิดเยอะนะครับแถวนี้ผมก็เลยเอาแถวนี้เป็นบ้านไม่ได้เนาะโอเคเดี๋ยวผมเดินมาดูไอ้ลิงยักษ์ก่อนไปไหนแล้วเนี่ย ตรงนี้แบบมันถางป่าลาบเลยนะครับตรงนี้ โอ้โหโคตรโหด ใน part นี้นะครับผมว่าจะหาที่สร้างบ้านแล้วก็ก็จะหานกสักตัวนะครับเผื่อได้เนาะแล้วก็ผมเล็งไว้เป็นตัวที่เวลเยอะนิดนึงนะครับน่าจะเอาประมาณสองร้อยถึงสามร้อยนะครับ โอเค เฮ้ยตรงนู้น มีนกตัวหนึ่งเวลหกสิบหกนะครับยังไม่ใช่เนาะแถวนี้ก็ดีหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่ไม่ค่อยอันตรายนะครับแต่ว่ามันจะอันตรายเพราะไอ้พวกนกตัวนี้แหละเนี่ยเห็นไหมแต่ว่ามันกำลังสู้กับไอ้ตัวที่มันเคยฆ่าเราไปนะครับไอ้ตัวนี้เป็นเทคพาราซอนเองเป็นตัว primal เนาะเดี๋ยวขออนุญาตลงไปดูในน้ำก่อนว่าจะข้ามได้หรือเปล่ามีอะไรไหม เฮ้ยมันกัดอะไรตรงนู้นถือว่าข้ามได้นะครับไปเดี๋ยวเราไปกันเลยโอ้โหมาแล้วครับ เพิ่งพูดสด สดอะไรนะเพิ่งพูดเสร็จนะครับมาแล้ว มา ก็ฟาร์มไปเรื่อยตอนนี้เวลสี่เอง โอเคเฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงกระต่ายเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เรียบร้อย เดี๋ยวเอาอีกตัวหนึ่ง เก็บให้หมดนะครับ วิแถวนี้โดโด้เยอะนะ ไปก่อนไปก่อน ตรงนี้มีโดโด้ toxic จัดเลยแล้วกัน เรียบร้อยมาเดี๋ยวเราวิ่งมาทางนี้นะครับทุกคน มันต้องมีบ้างแหละมันต้องมีบ้างแหละนกตัวหนึ่งเฮ้ย ตัวนี้ลืมไปเลยว่ามันมีเจ้า Apex Spino นะครับแล้วก็เหมือนนกจะเยอะนะแถวนี้ เวลเท่าไหร่วะน่ะ โอ้โหมีแต่เวลน้อยๆวะทุกคน เป็นไปได้ไงวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวนี้มีนก นกที่เราไม่ถูกชะตา ไปก่อนแถวนี้มีอะไรหรือเปล่า แถวนี้ไม่น่าจะมีนกนะครับแต่ว่า มันจะมีพวกสัตว์เลื้อยคลานเยอะนะครับ ผมไปหานกตรงนู้นเลยดีกว่าวะ ป่าแดงนะครับถ้าเราได้ไวเราก็จะได้ไปหาที่สร้างบ้านไวนะครับตรงนี้ ไป มีต้นไม้ป้อมมีป้อมยิงปะอยากได้ป้อมยิงอ่ะ มันจะมีเมล็ดพันธุ์อยู่นะครับ อ่า เหมือนว่าถ้าเราหาต้นมันเจอเราก็น่าจะได้นะแต่ว่าน่าจะฟาร์มตรงนี้ก็น่าจะได้นะครับเดี๋ยวลองเก็บดูก่อน นี่ไง ได้ไปแล้ว เดี๋ยวเอาอีกสักหน่อยดีกว่าวะ โอเคโอเคตัวนี้มีจระเข้ด้วยไปก่อน ไม่อยู่แล้ว ตัวนี้ปะป่าไม้แดงโอเคตัวนี้แหละ ไปเลยไปเลย โอ้คงไม่มีปิรันย่าใช่ไหม แถวนี้มันอันตรายนะครับสัตว์ก็เยอะ แต่ว่าก็คุ้มค่านะครับที่เราจะมาหา มันเยอะนะครับนกแถวนี้เรียบร้อยต้องดูดีๆนะครับสัตว์มันเยอะแล้วก็มันจะมีตัวแปลกๆสามารถจะเกิดได้นะครับไอ้นี่เท่าไหร่เนี่ยอัลฟา เวลเจ็ด แตกไป เอ้า หายไปเลย เหมือนมันเป็นบั๊กนะครับพวกที่มันยืนบั๊กกันอยู่เนี่ย โอเคไม่เป็นไร เฮ้ยไอ้ตัวนี้ ตัวอัลฟาเลื่อนหกพัน ผมไม่อยากสู้เลยวะ โอเคมันไปทางโน้นละ เฮ้ยตรงนี้มี อะไรควันแดงๆ อุ๊ยทุกคนลูดอฟ ชื่อว่าลูดอฟปะ เป็นกวางเรนเดียร์ลูดอฟ โอเคเดี๋ยวหานกกันก่อน นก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 ตัวนี้เวลห้าสิบไม่เอา เฮ้ยตัวอะไรน่ารักจังไม่เอาไม่เอา มันตีแล้วด้วยวะ ตัวนี้เวลหกสิบหก เฮ้ยเสียงอะไร เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร เฮ้ย สวยละอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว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  ไปก่อนไปก่อนไปก่อน ตัวอะไรไม่รู้ ไปและเว้ยไปและเว้ย มันตามปะเฮ้ยตาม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  สวยละ อะไรอีกวะเนี่ยตรงนี้ โอ้โหไปก่อนไปก่อนไปก่อน ไม่ไหวไม่ไหว มันตัวใหญ่มากแล้วเมื่อกี้ เคลียร์เกิดอีกแล้วเหรอ มาไกลแล้วนะ เฮ้ยตามว่ะ มันจะตามไม่เลิก ทำไงดีวะเนี่ย แล้วมันวาร์ปได้ด้วยนะประเด็นนะ จะไม่ยอมตายมันจะไม่ยอมตาย ไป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  ผมจะวิ่งไปไกลๆก่อนนะครับตรงนี้ อะไรเนี่ยแค่จะหานก มันหายากเย็น นกมีนะครับแต่ว่าถ้าเราเอาเวลที่แบบ อุ้ย อะไรวะน่ะ เอาก่อนเอาก่อน โอ้โห ตายดิ อะไรวะเนี่ย มันเหนื่อยพอดีอ่ะเมื่อกี้อ่ะ โอ้โหเดี๋ยวต้องวิ่งมาใหม่นะครับทุกคน แย่เลย หวังว่า raptor เราจะเคลียร์ให้หมดนะครับถ้าเราไปถึงเนาะ แล้วก็ไม่น่าจะเจอตัวเดิมนะครับไม่รู้มันชื่อว่าอะไรมันชื่อว่า Ripper หรือเปล่า ไม่แน่ใจครับตัวนั้น อุ๊ย โอ้ no เว้ยได้ของมาด้วยตัวอะไรมันบวกกันวะนะแต่ว่าดี ดีดีดีได้ของได้ของตอนนี้จะค่ำแล้วทุกคน สวยละ เรียวเท่าไหร่เนี่ย เรียวสองร้อยกว่าโอ้โหเพิ่งมาเจอ ฮัลโหล เดี๋ยวกลับมาเอาตัวนี้แหละเราไปเอาของก่อนจังหวะนี้และตอนเราหาไม่เจอนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับรูไอ้รูดอฟรูดอฟ รูดอฟรูดอฟ ชื่อว่ารูดอฟหรือดาวดูรูดอฟรูดอฟตัวอะไรก็ช่างเดี๋ยวไปเอาของก่อนไกลมากนะครับหวังว่าแถวนี้จะไม่มี Ripper นะครับโอ้โหแล้วมืดพอดีอะทุกคนแบบ จังหวะมันพอดีเป๊ะอะลงตัวเป๊ะเลย เหลือจะเชื่อ แล้วคือต้องวิ่งแบบนี้ ไม่เห็นอะไรเลย อ่ะโอเคครับทุกคนเกือบไม่รอดนะครับก่อนจะมาถึงศพอยู่ไหนเนี่ย โอ้โหเก็บมาก่อน โอ้โหเกือบตาย ดีนะ raptor มันช่วยเราไว้มั้งครับ แต่ว่าแถวนี้ไม่ปลอดภัยแล้วทุกคนเพราะว่าผมได้วิ่งฝ่า Ripper มาตั้งหลายตัวนะครับ กว่าจะมาถึงตรงนี้แล้วก็ผมคิดว่าการที่ว่าจะมาหาไอ้นกแถวป่าแดงนี่ผมคิดผิดมากเลยนะครับว่าแถวนี้มันอันตรายมากๆนะครับเดี๋ยวผมว่าผมจะกลับออกไปนะครับไม่น่าจะไหวว่ะ แถวนี้มันโหดร้ายเกิน เดี๋ยวลงตรงนี้เลยแล้วกัน มาเลยโอเค ไป ไม่อยู่แล้วเว้ย แม่ เกือบตาย ดีนะรอดมาได้ครับเลือดเหลือนิดเดียวเมื่อกี้ เกียร์ตรงนี้มีสไปโน มา เดินทางกันต่อนะครับเพิ่มเลือดไป โอ้โห ผมว่าผมต้องวางแผนนิดหน่อยว่ะ ครับเตียงเลยจังหวะนี้ ไม่ไหว โอ้ ปึ๊บ อ่ะวางไป โอเคเดี๋ยวเราเป้าหมายเดิมนะครับหานกไปด้วยเนาะ เวลสาม เอามาทำไมเวลสามเฮ้ยตัวอะไรอะ โอ้โหทุกคน อะไรตัวอะไรวะน่าไปก่อนวิ่งมาแล้วกลับออกไปได้ไหมเนี่ยไปไปไปไม่สู้กับตัวอะไรทั้งนั้นโอ้โห เฮ้ย เสียงระเบิดชัดเจน ตัวอะไรอีกเนี่ยไปครับไปเลยครับมีอะไรไหมครับแถวนี้ โอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห มันตามหลังเรามาทุกคนอันนี้มันเอาสุด อือหือ อันนี้มันสุดจัดบอกเลยสุดจัด อุ้ยตัวอะไร โอ้โห โอ้โห อุ้ย อุ้ย เยอะจัด ฮัลโหล อะไรวะน่ะ ผมหยุดวิ่งไม่ได้เฮ้ยข้างหน้าอะไรตัวอะไรฮัลโหลผมวิ่งเข้าเมืองหนาวเลยกันวันนี้เฮ้ยเดี๋ยวไม่เอาเลยนกผมไม่เอาแล้วฮัลโหล อะไรตัวอะไรอีก ทุกคนผมหยุดวิ่งไม่ได้ว่ะ ไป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  โอ้โหเหลือจะเชื่อผมจะไปไหนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาที่ก่อนโอ้โหไม่ไหวจริงจะค่ำแล้วโอเคตัวนี้ ตัวอะไรเนี่ยตัวฟ้า เฮ้ยตัวนี้เราฟาร์มได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราต้องลงไปฟาร์มเองนะจะได้เยอะนะครับ อ้าวเรียบร้อย raptor ไอ้ลูกเป็นหลักดี ไป เมื่อกี้มันฟาร์มมาได้เนี่ยนะครับแต่ว่าถ้าเราฟาร์มเองเนี่ยมันจะได้สองร้อยกว่าเลยนะสองร้อยถึงสามร้อยเลยนะครับ น่าเสียดาย โอเคมีตัวนี้มี rhino ข้างหน้ามีเล็กหัวจะปวด อุ้ยกิฟฟิน ไปไหนไม่ได้เลยว่ะตัวนี้เลยแล้วกัน เดี๋ยวนะมีแพลตฟอร์มไหมอ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยว craft เตียงก่อนแล้วกัน วางเตียงไปก่อนเลยเย้ เดี๋ยวลงจาก raptor ก่อนดีกว่าอืมเนี่ย ปุ๊บนอนไปเลยแล้วกันโอ้โห จะได้เช้าๆรู้เรื่อง มา เอาไว้ตรงนี้แหละโอเคเดี๋ยวผมเริ่มหาที่ที่เราจะลงบ้านเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า นกเนี่ยเดี๋ยวค่อยหาทีหลังนะครับเฮ้ยตัวนี้มันเวลเท่าไหร่วะเนี่ยเอ่อเดี๋ยวดูก่อนโอ้โหบังมาก ไม่เป็นไรโอเคเดี๋ยววิ่งมาข้างบนนิดนึงไหนๆก็มาแล้วว่ะ เอาเลยแล้วกัน obsidian เยอะเลย โอเคเอา นิดหน่อยนะครับพอได้ครับของเนาะ ไป ข้างล่างมีกีก้านะครับเป็น กีก้าเลเวลสิบสองนะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับระดับกีก้าเนี่ยไม่ต้องเอาเวลเยอะเวลสิบสองนี่ก็จับยากนะครับไม่มีพวกเถื่อนใช่ไหมแถวนี้ ไปไปวิ่งไปอย่ามาใกล้ ไอตัวสีฟ้า แต่ว่าป่าแดงนี่โคตรอันตรายเลยนะเอาจริง ผมไม่เข้าไปแล้ว ผมว่าผมน่าจะสร้างบ้าน ตรงขอบขอบหิมะนิดหน่อยนะครับชอบบรรยากาศดีเคตอนนี้ผมได้ยินเสียง Defender วะ มันยิงตัวอะไรอะ เออเออ เกือบตาย ทำไมผมไม่ลงไปฟาร์มเองวะเนี่ยนึกว่าตัวธรรมดานะครับตัวที่พวกที่มันให้น้ำมันนะ โอเคเฮ้ยตัวอะไร ไอตัวนี้หางไฟครับอย่าไปยุ่งกับมัน ฮัลโหล บ้าบอ ไป ไม่มีนกก็ไม่เป็นไร raptor เราวิ่งไววิ่งไวแต่ก็เสี่ยงนะครับไอ้ raptor ตัวที่อยู่บนดินเนี่ยอันตรายกว่าเยอะไอ้นกนกนก อุ้ย นกเลเวลสองตัวนี้ ยา นกเยอะนะ นี่เลเวลสองไอ้นี่เลเวลเท่าไหร่เนี่ย เวลน้อยมาก ไปดีกว่า มันจะมีแหล่งอยู่ข้างหน้าเรานะครับเดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปดู เผื่อไม่มีตัวอันตรายนะครับเดี๋ยวเรา ลงฐานเลยนั่นไง ทำไมมันเกิดเยอะจังวะเนี่ยผมว่าผมไม่ได้ปรับ rate เยอะขนาดนั้นนะ rate การเกิดเนี่ยผมปรับน้อยมากนะครับ อุ้ยตัวอะไรเสียงอย่างน่ากลัว อุ้ยอุ้ย อุ้ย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 ตัวอะไรอะ ทำไมมัน มีพลังบางอย่าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน ไม่รู้ว่าตัวอะไรนะครับข้างล่าง เฮ้ย ผมได้ตัวอะไรมาเนี่ย อุ้ยข้างบนเหมือนจะมีตัวอะไรสักอย่างนะครับแต่ว่าผมอยากได้รังบีเวอร์ทุกคนข้างล่างมีอะไรโอ้โหเจออารีเก่าอยู่แล้วว่ะ ไหวไหมเนี่ย เอเปก ตัวนี้ สู้ไม่ไหวนะครับ ตัวนี้ไม่น่าจะได้นะครับทุกคน จบละ ตัวนี้ทำบ้านไม่ได้นะครับกลับเลย เถื่อนเกินแต่ละที่ ผมจะไปอยู่ที่ไหนได้เนี่ยขนาดโซน easy นี่ผมก็อยู่ไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมลองล้อขอบนี้ไปก่อนเผื่อเจอนกด้วยนะครับ เผื่อฟุกเจอนกเวลดีๆสักตัวขอสักตัวเหอะขอสักตัวเหอะได้ไหมคือ spy card นี่ต้องเปิดไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าจะเราจะเจอตัวอะไรเนาะโอ้โหเจอนกอีกแล้ว ไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้ เจอกัน นี่เป็นอัลฟาปลอดภัย อืม อัลฟานี่เราฟาร์มได้ครับทุกคนตัวเราสู้ได้เนาะเวลสี่เวลสี่ อืมอืมอืม เวลสี่เวลหกจัดไปตรงนี้ได้ปะเนี่ย เอาจริงก็อยากได้ตรงนี้อยู่นะ มันมี แม่น้ำตรงนี้แล้วก็ มีพื้นที่อยู่นะครับแล้วก็ อนาคตเราน่าจะได้ล้อมรั้วแบบปึ๊บแล้วก็ รอบเกาะเลยไอ้ตัวนี้ก็ดีนะ โอเค stop มาจัดไป สามร้อยกว่า วางไปเลย โอเค ปุ๊บ อ่ะเท่านี้ก่อนเดี๋ยวรอให้มันคราฟเสร็จเดี๋ยวเรามาวางตรงที่เราย้ายมากันก่อนดีกว่านะครับอืมเดี๋ยวสร้างไปเลยแล้วกัน อ่า ปึ๊บ ตรงนี้ เดี๋ยวเอาอีกสักอัน เฮ้ย มีสายฟ้าแบบนี้เป็นตัว มันชื่อว่าอะไรวะ เดี๋ยวส่องดูก่อน ไม่น่าจะมาหาเราใช่ปะ ไม่หรอกมั้ง อยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวอีกหน่อยผมก็ มีพลังมากพอนะครับจะไปสู้กับมันเนาะ เดี๋ยวมา ขอจัด ของจัดอะไรให้เรียบร้อยก่อนมีเตาเผา มันจะบันเทิงเกินไปแล้วเนี่ย โอเคแล้วก็ โต๊ะ อันนี้เป็นโต๊ะอัปเกรดนะครับ วางไปเลย เอาครับเตียงมาด้วยแล้วก็สมิธ โอเค เดี๋ยว ครับดิ ปึ๊บ วางวางวาง เอาไว้แบบนี้แล้วกัน เสียงมันจ้ามากเลย โอเค โอเคตรงนี้เป็นที่นอนเดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้เลย อ่า อีกเจ็ดนาทีนอนได้อ่ะแล้วก็ผมว่าจะขอตัวไปดูนกอีกสักตัวนะครับ ไม่ใช่อีกสักตัวดิขอนกสักตัวหนึ่ง ในคลิปนี้เฮ้ยตัวนี้มี airdrop airdrop เป็นโอ้โหโคตรเกลือ นกนี่น่าจะหาได้จากชายหาดนะครับเดี๋ยวลองวิ่งกลับไปกันเฮ้ยแถวนี้มีนกหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันเงียบอย่างนี้โหนี่ไงนกเต็มเลยเดี๋ยวถ้า มันหาสัตว์ที่เวลเยอะยากนะครับผมว่าผมจะ remap เนาะ เดี๋ยวผมจะทำให้สัตว์ทุกตัวนะครับหายไปแล้วก็เกิดใหม่ มันจะได้แบบ โอเคเราจะได้ไม่หาสัตว์ยากนะครับเพราะว่าสัตว์มันหาง่ายแต่ตัวที่เวลเยอะมันหายากนะครับทุกคนดูเดี๋ยวผมให้ดูอย่างไอ้ตัวนี้ เหมือนพวกนี้นะครับเวลแปดเวลเก้าเนาะเวลหนึ่งร้อยสามสิบน่าจะเกิดที่หลังเพื่อนนะครับเวลสี่อะไรแบบนี้ ไม่ไหวนะครับโอ้โหนี่เวลสองยิ่งหนักเลย อันนี้หนักเลย แถวนี้ต้องได้วะ ไม่ได้นี่คือผมยอมนะครับ ตัวไรตัวไร ไป โอ้ยมันมาจากไหนวะเนี่ย โอเคแบบนี้น่าจะรอดนะครับทุกคน โอ้ จริงจังฮัลโหล อยู่ตรงนั้น ไม่ต้องไปไหน ซัดกับฉลามเลยแล้วกันจังหวะนี้ โอเคเดี๋ยวผมว่าผมจะไปดูที่เกาะเสี้ยวพระจันทร์นะครับเกาะพระจันทร์นั่นเอง เผื่อมีตัวอะไรดีๆนะครับโอ้โห ผมที่เหลือจะเชื่อ เกาะนี้นกเยอะนะครับแล้วก็สัตว์อื่นๆก็เยอะด้วยเดี๋ยวมาลองดูกันว่าผมจะดวงดีเปล่าผมไม่ขออะไรมากนะครับผมขอแค่เวลห้าสิบ หกสิบ เนี่ยเวลสามสิบผมก็เอานะครับตอนนี้ คือมันไม่ได้แล้วอ่ะหมดหนทางแล้วผมต้องไปรีเกมแบบรีเวลสัตว์นะครับมันน่าจะดีขึ้นกว่านี้นะคือว่าถ้าเรามาทำอยู่แบบนี้คือมันเสียเวลานะทุกคนไอตัวนั้นอะไรวะนะ เลือดแสนหนึ่ง เดี๋ยวจะเชื่อเวลสามสิบนี่คือ ก็พอได้ก็โอเคก็โอเค อยู่ในเกณฑ์รับได้นะครับ ฮึบเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย อุ้ย โอ้ย สู้ไม่ได้เราสู้ไม่ได้นะครับ มันมาจากไหนวะ เฮ้ยเวลสามสี่เวลสามสี่ มันตามเราปะปะ โอเค ไม่มานะ รีบเลยจังหวะนี้ เรียบร้อยได้มาแล้ว ต้องรีบต้องรีบพีเทอราโนดอน โอเคหรือว่าผมมีความคิดดีๆแล้ว เราจะสร้างกล่องไว้ตรงนี้นะครับแล้วเราเอาเหล็กเก็บไว้นะครับแล้วเรา ในภายภาคหน้านะครับถ้าเรามีนกหรือตัวอะไรที่แบกของได้หนักๆนะครับเช่นอาเจนอย่างนี้ เราค่อยกลับมาเอานะครับทุกคน น่าจะเป็นความคิดที่ดีที่สุดเพราะว่าเราต้องการขี่นก นี่ไง เราเหล็กติดตัวไว้สองสามร้อยนะครับพอดี ไม่ต้องคิดอะไรชิว ไปยี่นี่แหละที่ต้องการ โอเค มันพังบ้านเราหมดแล้ววะ ไป เดี๋ยวพักฟื้น stamina แถวนี้ก่อนตอนนี้เวลสิบแปด โอ้โหได้มาแล้วทุกคน นกตัวแรก โคตรโหด กว่าจะได้มาครับ ไปเลย โอ้โหนี่เวลหนึ่ง ผมเพิ่งเคยเห็นเวลหนึ่งอะ ไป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  ต้อง remap จริงๆแล้ว ไม่ไหวจริงครับ สัตว์เกิดได้แบบ เวลน้อยมาก โอเค แจ๋ว เรียบร้อยนะครับทุกคน เป็นไงอะ เดี๋ยวเก็บเวลค่อยมาเก็บกันใน part หน้านะครับ part นี้ก็คงไม่ไหวแล้วอัดมานานมากนะครับทุกคนอาจจะเห็นแบบ สิบยี่สิบนาทีนะครับแต่ว่าผมอัดมาเป็นชั่วโมงเลยนะครับ คือวิ่งหาแบบยาวมาก ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครชอบมากๆนะครับก็อย่าลืมกด sub นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกัน โอเค